แข่งตี เขาอะ เอาไหม
แล้วแต่พี่เลย
อ๋อ เอาไงดี
กัดเหรอพี่
ไม่ตกใจเลยตรงเนี้ยหน่อยนึง มีขยับแต่ไม่กัด
เนี่ยตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมเดินมันเสือขยับ
เหรอ
ม้วนปุ๊บเลย
ขยับใช่ไหม
เออตาม
แต่ไม่กัดใช่ไหม
ถ้ารอแดดอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เออเหมือนกันมันขยับคือก็ เหมือนน้ำมันยังสูงอยู่อ่ะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่เยอะนี่หว่าวันนั้นน้ำมันเยอะกว่านี้เนอะ
ใช่
บ้านไง บ้านไง
เชี่ยเอ้ยไม่กัดไม่โดนวะ
ตีไม่ทันนี่หาย
เมื่อกี้ยังตีใกล้ๆอยู่เลย รอบมาพอดี รอบมันมาพอดี มาก่อนเลยมาก่อนเลย
เกือบนำแล้ว
ไม่อยู่ เชี่ยตัวเบลเลอร์เลยพี่
อืม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเนี้ย เห็นตัวเลยพุ่งออกมากัดอะ วันนี้กัดไม่เป็นแต้มเว้ยวันนั้นกัดตึงกัดตึงเลย
ไม่ พี่แสดงว่าไอ้เอ็มอ่ะมันไหลเรือเร็วมันไม่ได้ย้ำเพราะมันไหลตามน้ำ อันนี้พี่เลี้ยงเรือต้านน้ำไว้ไง
ครับ
แต่ว่าไม่ต้อง ไหล ต้านน้ำไว้เนี่ย ไม่ออกมากัด จังหวะน้ำมันแรงเนี่ย
อืม
เฮ้ยไล่ปะน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ สวายมันขึ้น อุ้ย
นี่ไง
อยู่ อุ้ย
นี่
อยู่
นี่ไง
อยู่
นี่ไง
ตามออกมาดูดเฉย
ร้อย
ตามออกมาดูด ตามออกมาดูด
รู้เรื่อง ใจเย็น
ครับ ตามออกมาดูดเฉย
มันต้อง
โหมุดใต้เรือว่ะพี่ มาลูก
ลำนั้นโดนแล้ว
ใจร้ายครับใจร้ายสีชมพู
ย้ำกันอยู่พักหนึ่งครับ เรียบร้อยครับตัวแรกของปี กัดสวิงเลยนะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห
สุดยอดสุดยอด พี่แบงค์ไกด์ไปก่อนก็ได้พี่มาแล้ว ครับโอ้ยแต้มแรกมาแล้ววันนี้
มาเร็วครับมาเร็ว
กัดใจร้าย
สีชมพู
สีชมพ
ู
แต้มแรกมาแล้วครับ
แต้มแรกของปี
อันนี้วันนี้วันที่
หนึ่งครับ
1นี่คือ
แต้มหนึ่งครับ
ปลาตัวแรกของปี64เลยครับ เช้านี้เดี๋ยวดูกี่ปอนด์10 ปอนด์4 โลกว่า
ใช่5 โลครับ5 โล
สวยงามครับ ปลาตัวแรกของปี64
โอ้โหย้ำกันอยู่พักหนึ่งครับ
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
เรียบร้อยครับผม
โอเค
พักปาก ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงอยู่ตัวเนี้ย ตัวแค่นี้แต่แม่งกดแบบสุดยอดอะ
นะครับ
ไปแล้วลูก โอเคเดี๋ยวหากันต่อไปครับ <laughs> ฮะ
เรียบร้อย
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
คนละตัว
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ปล่อยไปแล้วดิ
ฮะ
ปล่อยแล้วเก็บใหม่
มีลูกโชว์ป่ะมีลูกโชว์ป่ะ
มี
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เอ้
พี่ตุ้มกี่ตัวละ
ย
ฮะ ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
เฮ้
จริงดิ
ยเขาโดนกัดกันเลอะเทะ
โดนไปเบื้มหนึ่งไอ้เหี้ยอยู่ในกอเลย
ไม่เชื่ออีกเนี่ยคนเรา
ไหนดูดิ ใหญ่ป่ะ
ไม่ใหญ่3 4
10 ปอนด์
5 โลอะ
โดนตรงไหนวะ
เนี่ยซุ้มตรงนู้นนะที่ผมขับสวนกลับมา
จ๊ะเอ๋
ที่เข้าไปข้างในทีแรกเหรอ
จ๊ะเอ
ไม่ริมอ่ะ
๋
สีอะไรสีอะไร
สีชมพู
จ๊ะเอ
พูดแก
๋
บอกให้เอาสีส้มสีส้ม
ส้มมันไม่ยอมแดกกันทีอ่ะ
นะ จ๊ะเอ๋
เฮ้ยของเก่านี่หว่า
ของใหม่จะของเก่าอะไร
เฮ้ยเขาได้กันแล้วอ่ะพี่ตุ้ม
อะไร
ขับตามพี่มา
ไปพี่ตุ้มเดี๋ยวพาไปข้างหน้า ไปก่อนละ
ข้างหน้าพี่รอดแน่พี่ไม่ต้องกอเร็วนะ
เออพาไปข้างหน้า
มันมีตัวใหญ่นะมันกัดไม่โดนเมื่อกี้
ก็รู้กัดแม่งกัดไม่โดนเหมือนกัน
มีคนดิ้นว่ะ <laughs>
เห็นป่ะพอเรือขึ้นชะโดมันมาอวดท้ายเรือเลย
นั่นน่ะ เป็นอย่างนั้นน่ะ
เข้ามาคุบอยู่ท้ายเรือเลย
เป็นไงมั่งครับ อาจารย์ตุ้ม วันนี้
ยังไม่ได้เดินตรงไปก่อน
เลือดสดไหม
สดเลย จานหนิงแม่งหลอกมา
มาตรงๆก่อนครับมา